สำหรับต่อไปนี้อาตมาจะขอปรารบเรื่องของธาตุสี่ต่อไปเป็นนั้นว่าธาตุสี่เป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะว่ามันมีความร่อยหรอเป็นปกติไม่มีการทรงตัวมีการข่ายแคลนอยู่ตลอดเวลาเจนได้ว่าธาตุสีที่ร่อยหรอลงไปเสื่อมตัวลงไปสลายตัวลงไป ก็เพราะว่าท่าสี่ต้องการอาหารเป็นเครื่องตอบแทนในสิ่งที่สิ้นไปเปลือมไปหมดไปนี่การเพิ่มเติมอาหารของท่าสี่ไม่มีการทรงตัวแน่นอนต้องเพิ่มกันทุกวัน,สนแสดงว่ามันสลายตัวทุกวันนี่การที่ต้องเพิ่มอาหารเพิ่มจากกะไรเพิ่มจากความหิวความหิวที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชิคัดฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งคำว่โรคแปลว่าการเสียดแทงนี่เสี่อมแล้วก็ทำให้ใจเป็นทุกข์มีการเสียดม,มีการปวดมีการต้องการมีการกระหายมากขึ้นแปลกายของความทุกข์นี่เป็นออนว่าธาตุดินมันเสื่อมเมื่อธาตุดินเสื่อมแล้วธาตุน้ำน้ำเสียมได้ไหมอาหารทุกครั้งและก่อนจะกินอาหารหนัก ทุกครั้งที่ร่างกายต้องการก็คือน้ำน้ำต้งไร่กอบอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าธาตุน้ำก็เสื่อมไปด้วยเพราะร่างกายใช้ให้หมดไปสำหรับธาตุลมกับธาตุไฟก็มีสภาพไม่ทรงตัวนักบางครั้งสำหรับธาตุไฟจะว่าร่างกายอบอุ่นดีบางครั้งเย็นเกินไปแต่ความอบอุ่นน้อยเกินไปร่างกายก็รู้สึกว่าไม่สบาย ลมก็ไม่แน่นักเหมนกันบางทีก็ขึ้นมากกว่าลงลงมากกว่าขึ้นที่เรียกกันว่าโรคลมโรคลมนี่มีความร้ายแรงมากโรคที่มีโรคลมที่มีความสําคัญมากก็คืออหิวาตโกโรคอหิวาตโกโรคนี่เขาแปลว่าโรคลมที่มีพิษเหมือนพิษงูนี่ลมเหมนกัน แม้แต่แค่ลมหายใจก็ไม่สุขสบายนะักบางครั้งก็หายใจสะดวกบางครั้งก็หายใจไม่สะดวกเป็นอันว่าสภาพของท่าสีที่ทรงตัวถ้าพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณจะเห็นว่ามันมีความเสื่อมเป็นปกติและก็มีสภาพนํามาสิ่งความทุกข์ไม่ใช่นาความสุขมาให้ในที่สุด จะประคับประคองเพียงใดก็ตามทีมันก็สลายตัวพังมันอยู่ไม่ได้ถ้าจะาจิตใจเข้าไปเกาะร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูว่านั่นเป็นวิสัยของคนที่มีความโง่เป็นปัจจหรือว่าเป็นวิสัยของท่านที่มีจริตคือโทสะขอประธานประธานอภัยไม่ก็ามีตกจริตว่าโมหจริต มีความคิดไม่ฉลาดมีการเกาะอ,อยู่ตามตามปกติไม่คิดถึงความเป็นจริงว่าร่างกายมีสภาพเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุดเป็นเรื่องของคนงโง่ประเภทนั้นสำหรับคนฉลาดต้องมองเห็นความจริงตามปกติด้วยปัญญาของตอนเองเมื่อตอนไม่รู้มาก่อนได้รับคำแนะนำเ,นเพียงหัวข้อจากบุคคลใด ท่านผู้นี้ก็สามารถมาเจริญในให้เข้าใจชัดละเอียดละออได้เป็นอันว่าพิจารณาในด้านพิปัสนาญาณเห็นว่าร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเครื่องที่ควรจะเกาะเขาไว้นี่ในด้านมหาสติปัฏฐานนสูตรองค์สมเด็จพระจอมไตยให้พิจารณาด้านสมถะควบคือตัดอารมณ์ยึดในร่างกายด้วยให้พิจารณาร่างกายเหมือนกับโคขาดคนข้าวัว ฆ่าวัวแล้วนําหนังไปหนังกับเนื้อไปไว้กองหนึ่งกระดูกไปไว้กองหนึ่งเอาไส้ตับไตไส้ปอดไปไว้กองหนึ่งเอาเลือดน้ําเหลืองน้ำหนองไปไว้กองหนึ่งแล้วก็มาพิจารณาดูว่าวัวทั้งร่างกายนี่มีส่วนไหนบ้างที่เป็นของสะอาดจะไปจับหนังจับเนื้อที่มันเกลกลางไปในเลือดก็รู้สึกว่าสกปรกเหม็นขาวจับแล้วเปื้อนมือไปล้าง นี่จะไปดูกระดูกก็สกปรกดูตับไตใส่ปอดภายในที่เอามากองไว้ก็ไม่น่ามองจะไปดูน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะที่นำไปกองไว้ส่วนหนึ่งก็แสนจะโศโครกก็เป็นอันว่าธาตุสีที่ประกอบข้ามาร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกเป็นของที่ไม่น่ารักมองในด้านนี้เป็นด้านสมถะภาวนา แล้วมองในด้านสมถะภาวนาแล้วก็มองในด้านมิปัสะนาภาวนาว่าไม่น่ารักแล้วมันก็มีความไม่เที่ยงมีอาการเป็นทุกข์มีการสลายตัวไปในที่สุดตามที่ถวายพระพรมาแล้ว <c oughs> นี่จุดนี้จุดหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนําท่านที่มีความฉลาดที่เรียกว่าพุทธจริตให้คิดถึงความตายว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เกิดใหม่ต่อไปมันจะทุกข์ใหม่ก้าวต่อไปเพื่อเป็นการหนีความตายเข้ามาพิจารณาทาสีเป็นสมถะและวิปัสสนาตามที่ถวายพระพรมาแล้วจึงกระทั่งอารมณ์จิตทรงตัวเป็นเอกขตารมณ์มีความไม่นิยมในร่างกายถ้าจะว่ากันไปจริงๆเท่านี้ก็เป็นอรหันต์แล้ว <c oughs> สบายแล้วสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายไม่ได้เป็นทีรักร่างกายเป็นท่าสี่เข้ามาประชุมกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทมกลางมีการสลายตัวไปในสุดท่าสี่เป็นปัจจัยของความทุกข์เท่านี้ก็หมดเป็นพาลานจิตใจไม่ยึดมัน่นไม่ถือมั่นในร่างกายปล่อยมันจะมีสภาพเป็นยังไงก็ช่างมันการประครับประคองร่างกายเป็นกฎธรรมดาถ้าประครับประคองไม่ไหวจะตายก็ปล่อย การประคับประคองก็เพื่อเป็นกันรประคับประคองพระอจา้าใสยเอาร่างกายไว้ใช้ใเป็นประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ความจริงเท่านี้ก็พอไม่ต้องพูดต่อไปอีกก็เป็นอรหรันต์แล้วอาตมาปรารก,กตนเองแต่ไหนไหนพระพุทธเจ้าทั้งประเทศต่อก็ว่าต่อไปเป็นอันว่าข้อต่อไปมาองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นบัาคนนันมั่นคงไม่สะดุ้งสะเทือนต่อความตาย มีกำลังใจดีให้พิจารณาธาตุสี่เป็นสมถะและวิปัสสนาเอาอารมณ์เรื่องจากสมถะและวิปัสสนาตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะเห็นเล็กลงไปว่าร่างกายที่เราปลนเปลยมันนั้นมันเกิดมาจากสภาวะแห่งความสกปรกและต่อมาเราก็เอาของสกปรกเข้าไปบำรุงบำรเมัน ของสกปรกเหล่านี้นั้นได้แก่อะไรอาหารอาหารทุกชิ้นทุกส่วนที่รับประทานบริโภคกันทุกวันเป็นของมาจากพื้นฐานแห่งความสกปรกขณะที่มันเกิดขึ้นมาก่อตัวขึ้นมันขึ้นมามันก็มาจากพื้นฐานในการสกปรกการหล่อเลี้ยงลำต้นนึกร่างกายให้เจริญขึ้นก็มาจากอาหารที่เป็นของสกปรก แต่ตัวของอาหารเองจะเป็นวัตถุแร่ธาตุพืชผักและสัตว์ก็ตามก็เป็นวัตถุธาตุแร่ธาตุและก็สัตว์ที่เต็มไปด้วยความสกปรกอาหารทุกชิ้นเป็นของสกปรกจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนแนะนําคนฉลาดอันนี้คนโง่แนะนําไม่ได้ต้องแนะนําได้แต่คนฉลาดฝ่ายเดียว สำคนที่จะหลาดองค์สมเด็จพระบรมโลกก็นาดทรงแนะนำว่าจงพิจารณาทิตรณาหาหตามความเป็นจริงสังเกตเอขอถวายพระพรอาตมาจะเผยเสมอคิดว่าผู้กับชาวบ้านธรรมดาอยู่เรื่อยแต่ความจริงพระมหาะพิตรก็ไม่ทรงถือพระองค์ก็สแสดงพระองค์เป็นพุทธมามาก,กะเต็มพระองค์ อาตมาก็ต้องขอพระทานอภัยบางครั้งหรือไป <c oughs> อาจจะเป็นการตีเสม,มอมากเกินไปเป็นการไม่สมควรเจ้าพจนาว่าอาหารทุกอย่างเป็นของสปกปรกแล้วตอนนี้ก็มานั่งพิจารณาว่าการหล่อเลี้ยงร่างกายเราหล่อเลี้ยงด้วยของสะอาดหรือสกปรกเป็นของสปกปรกอาหาเรเลยปฏิโูได้สัญญาให้พิจารณาหายก่อนการบริโภค ว่าสัตว์มาจากพื้นฐานอะไรสัตว์อาหารที่สัตว์บริโภคไปจากพืชผักก็ดีของที่ปลูงมาจากเนอก็ดีมาจากความสุขรกร่างกายของสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะสุขรกทั้งหมดเอาย่อยยอดพืชผักทั้งหลายที่จะเป็นอาหารขึ้นมันได้มาจากโ๋ยที่เต็มไปด้วยความสุขรก อาหารของพืชผักสกรปรกสําหรับแร่ธาตุต่างๆก็จมอยู่ในดินในโคนลนดินโคลนเต็มไปด้วยความสกรปรกเป็นอันว่าอาหารสิ่งที่มาประกอบอาหารทั้งหมดเป็นของสกรปรกเมื่อมาปรุงแล้วก็ยังสกรปรกถ้าแม่ครัวจะบอกว่าข้าเชื้อโรคตายหมดแล้วแต่นั่นมันเรื่องของเชื้อโรคเพราะความร้อนตายเพราะความร้อนแต่เชื้อโรคบางอย่างความร้อนที่ทําอาหารยังไม่ทําให้เชื้อโรคตาย อันนี้ก็ไม่ขอพูดเรื่องมันจะมากไปเป็นอนุว่าแม่กลัวบอกว่าสะอาดจ,จากไฟคือความร้อนเชื้อโรคตายแต่ก็จะรู้ว่ากลิ่นไอคาวของอาหารยังปรากฏมันก็เป็นของสกปรกถ้าอาหารสะอาดจ,จริงๆเวลาบริโภคกันแล้วก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือปล่อยให้กลิ่นไอของอาหารทรงอยู่อย่างนั้นเพราะมันเป็นของดี แต่นี่เวลาจะบริโภคต้องการอย่างน้นต้องการอย่างนี้สีอย่างนั้นรสอย่างนั้นกลินแบบนี้ดีทั้งหมดแต่พอรบริพกเสร็จรีบล้างปากล้างมือนะั่นเพราะอะไรรู้สึกตัวมาขนาดที่อิ่มึ้นมาบอกว่ามันสกปรกนี่เพิ่งจะรู้ทายหิวไม่รู้หน้ามืดไม่มีความรู้สึกเมื่อบริโภคขอนี้สกปรกก็ไปสร้างร่างกาย ทดเชยของที่เสียไปยสร้างใหม่ให้มันเต็มขึ้นมาทั้ร่างกายทั้งร่างกายจะเป็นของสะอาดและของสกรปรกตัวนี้เป็นตัวตัดราคะคือการมาฉันทะตรงๆเห็นชัดองค์สมเด็จพระสรงสงรัตดิชที่ชัดให้เห็นว่าให้ใช้จิตพิจารณาหาความเป็นจริงไม่ใช่ไปโต้เถียงความเป็นจริง ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นเพราะว่าจริตนี้เป็นจริตของพระอาหารหันต์ไม่ใช่พระอนาคา,า,ามีนี่ก็เลยไม่ต้องพูดกันทั้งด้านปรสโสุดาสิกขาคานาคาถอยหลังลงไปในตอนต้นจะเห็นว่าอันดับแรกท่านให้สตาร์ทมรณานุสติกรรมฐานมาก่อนคนที่เห็นความตายเป็นกีฬาของชีวิตต้องเป็นคนกลา้ากล้าต่อสู้กับความเป็นจริง แสแดงถึงว่ามีอารมณ์เข้มแข็งมีความฉลาดยอมรับนักถือกฎของความเป็นจริงเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าคนมีปัญญาอย่างเด็กๆใช้อะไรไม่ได้ต้องเป็นปัญญาของผู้ใหญ่จึงจะใช้ได้คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าคนที่มีบาร,รมีตามสมควรพอสมควรแล้วถ้ามีความอ่อนแอของบาร,รมีในส่วนใดส่วนหนึง่งยังจะมองไม่เห็น คนที่จะเป็นพุทธจริตได้เต็มอารมณ์ภาคภูมิได้เต็มอารมณ์จริงๆคือเต็มจริตจริงๆคือท่านผู้นั้นเป็นอุคติตันยู่หรือวิปติตันยูเป็นอย่างฉฉน้อยว่าเป็นคนมีปัญญาชั้นยอดสกิดนิดเดียวก็ไปน,นิพพานนี่เป็นลักษณะของบุคคลผู้เป็นพุทธจริตอย่างเต็มที่ ถ้าพุทธจริตแบบเบาๆก็พอจะมีความเข้าใจอยู่บ้างต้องคลำกันหน่อยที่จะก้าวข้าสส่นิพานได้แต่ถิ้งยังไงก็ดีถ้าพุทธจริตเต็มๆมีเต็มที่ไหมายความเป็นพุทธจริตจ,จริงๆจะไปนิพพานช้าจะไปนิพพานเร็วก็ต้องไปกันได้ในชาตินี้แน่ไม่ใช่รอไปชาติหน้า เพราะกกรรมฐา,านเรื่องสี่องค์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบานให้เป็นกรรมฐา,านเฉพาะพระนิพพานจริงๆกรรมฐา,านข้อที่หนึ่งมีกําลังใจไม่หวั่นไหวต่อความตายเพราะมีความแน่ใจว่าตายแล้วมีความสุข <c oughs> มีความสุขเพราะอะไรเพราะไม่ต้องการความเกิดทห็นโทษของความเกิด เพราะว่าร่างกายเป็นเพียงท่าสีเป็นของไม่ดีเป็นของสกปรกและเป็นของไม่เที่ยงเป็นเหตุให้เป็นทุกข์และมีการสลายตัวเป็นนดทีสุดเรื่องไรที่จะไปต้องนั่งคบขันห้าที่ประกอบไว้ในท่าสีต่อไปการปล่อยขันห้าได้เมื่อไรเป็นพระรหันเมื่อนนั้นต่อไปแทาเป็นการเป็นการส่งเสริมกําลังใจเห็นว่าร่างกายเป็นโทษเป็นทุกข์ และเป็นของน่าเกลียดโสโคกเป็นการตัดการมรังคะอย่างชัดชตัดความผูกพันของร่รางกายให้ได้ขาดโดยองค์สมเด็จพระบรมโลก,กน,นาถสอนให้เห็นเชื้อของร่างกายสิ่งที่สร้างรายการ่างกายเพิ่มเติมมันเป็นของสกปรกได้แก่อาหารที่ให้พิจารณาเป็นอาหารเรปลิกูและสัญญา <c oughs> เห็นว่าร่างกายสกปรก <c oughs> เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ เห็เมื่อร่างกายเสื่อมเห็เมื่อร่างกายพังเห็เมื่อร่างกายไม่ควรครบหมดเรื่องตัดร่างกายตัวเดียวเป็นอาหาร <c oughs> อย่างท่านพบระโคติกะท่านไม่เคยคิดถึงเรื่องนิพพานแต่ว่าความไม่พอใจในร่างกายมีอยู่ในฐานะที่เป็นบวชอยู่ในสำนักพระองค์สมเด็จพระบรมครู เพื่อนเป็นพระอ,อริยะเจ้ากันเป็นแถวแต่ตัวท่านก็เจ็บแล้วเจ็บเล่าโปอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาพักผ่อนเจริญจิตได้แค่ฌานโลกีเล็กน้อยเท่านั้นบางบางชันก็เสื่อมไปเพราะร่างกายไม่สบายเรื่องฌานนี่มีความสำคัญที่ร่างกายถ้าร่างกายมีกำลังดีฌานโลกีจึงจะทรงตัว ขณะได้ร่างกายไม่ดีสาชานโลกีก็ย่ำแย่เข้าดีไม่ได้เป็นอันว่าพระโคดิกะช้ำใจน้อยใจจากร่างกายเป็นสำคัญมานั่งคำนึงคิดว่าเป็นพระเพื่อนที่บวชด้วยกันนั้นเวลานี้เขาเป็นอรหันต์กันไปเป็นแถวแถวถ้าสำหรับเราอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระบททิแก้วคือพระพุทธเจ้า แต่ไม่มีโอกาสแม้ว่าจะทรงฌานสมาบัตเป็นฌานโลยีให้ทรงตัวบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีร่างกายทุกขเวทนาเบาหน่อยชันก็เกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้นมากชันก็สลายตัวจึงม่คิดว่าเจ้าร่างกายนี้มันเป็นภัยใหญ่ ถ้าร่างกายของเรามันไม่ป่วยไข้ไม่สบายอย่างน้อยที่สดุดเวลานี้เราอาจจะเป็นพระโสดาสิกาคานาคารหารือหลานก็ได้แต่ที่เป็นไปไม่ได้อย่างนี้เพราะร่างกายไม่อำนวยมันช่วยทำลายจิตใจเขาเรยเสื่อมสามดยการจะพบองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าเมื่อไรจะได้พบตายจากชาตินี้แล้วเมื่อไรจะมีพระพุทธเจ้าเกิดกุบัติขึ้นมาในโลกอีก ในเมื่อร่างกายมันไม่ดีก็ขอขอเลิกคบข,ขึ้นชีวร่างกายที่ประกอบไปด้วยกันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้ไม่ต้องการมันอีกขอตัดย่ายขาดวิทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็มโกนมาเชิดคอตายเพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจัดว่าพระโคติกาไปนิพพาน นี่ท่านยังไม่ได้นึกถึงอุปสมา,ธธน,มน,านุสติกรมฐานนึกที่ว่าไม่พอใจในร่างกายเท่านั้นว่าร่างกายมันเป็นโทษเป็นทุกข์ความจริงการไม่พอใจในร่างกายเห็นว่าร่างกายเป็นโทษเป็นทุกข์เมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่อยู่ที่ความอึดอัดอยู่ที่ความลำคขญอยู่ที่ความลำบากเพราะไม่มีโอกาสที่จะจากร่างกายไปได้รวดเร็ว,รวนี่เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ พระอรหันต์ทุกองมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันหมดอย่างพระสารีบุตรเคยพูดกับพระเมื่อว่าเราอยู่ในความอึอดัดเราอยู่ในความลำคาญเราอยู่ในความทรมานเพราะร่างกายนี้มันยังไม่พังแต่ว่าร่างกายยังไม่พังเพียงใดเราก็ไม่ทําอัตตรนิบาตกรรมไม่ทำลายมันจะใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ต่อไปถ้ามันพังมันสลายตัวเมาาื่อไรฉันก็สบายเมื่อนั้น ได้ความจริงจิตท่านสบายอยู่แล้วแต่อึดอัดในขันห้าขันห้ามันไม่ค่อยสบายเมื่องมเมื่อขันห้ามันหิวก็ต้องหาเลี้ยงมันมันร้อนก็ต้องอาบน้ําให้มันมันหนาวก็ต้องผ้าห่มให้มันมันป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องรักษามันเป็นการบรรเทาทุกขเวทนาแต่ได้ว่าความจะพอใจในขันห้าความรักในขันห้าไม่มีแต่ก็ต้องปลนปืนเพราะจะเป็นหน้าที่ที่ต้องบำรุงรักษา จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของมันนี่เป็นอนุวาองค์สมเด็จพระ毗จิตมานทรงแนะนําให้ท่านที่มีจิตทรงพุทธจริตมีอารมณ์จิตพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้วสามจุดมีบารณานุสติกามฐานจตุท่าประธานสีอาหาเลปฏิโูลสัญญาก็น่าจะเป็นอรหันต์ได้แล้วแต่ความจริงแค่สองก้อ มรณา,านุสติกับจตุธาประธานสี่ก็เป็นอรหันได้แล้วแต่องค์สำเร็จพระปฏิบแก้วยังไม่มั่นใจเกรงว่ากําลังใจของท่านพุทธจริตยังอ่อนอยู่ประเภทอ่อนประเภทเข้มมีประเภทอ่อนมีถ้าประเภทเข้มแสกิดแค่มรณา,านุสติกัรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานสองอย่างเท่านี้ไปนิพพานเลย ท่านแพ้ประแพ้เข้มนสก,กิดนิดนึ่งไม่ได้เห็นว่าร่างกายมันจะตายเป็นทุกข์การเกิดไม่มีความหมายทรัพย์สินทั้งหลที่ในโลกนี้แต่หาไว้ไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายเท่านี้แล้วก็แย่เข้าไปนิดหามีอารมณ์เกาะว่าจิตนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกกันว่าอุปัสมาโนสติกรรมาฐานเท่านี้คนที่มีอารมณ์เข้มเห็นกันได้ไม่ชัดเห็นกันได้ไม่ยาก ความจริงท่านประเพศนี้ก็มีมีต้นปลายกฏแล้วที่ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้เคยเปล่งวาจาให้ได้ยินเสมอๆว่าทรัพย์สินไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายสิ่งที่ต้องการคือพระนิพพานอารมณ์ของท่านผูน้นี้นั้นก็เป็นศรัทธาจริตกับพุทธจริตบวกและเมื่ออารมณ์ของท่านต้องการพระนิพพาน ท่านไม่มีความสําคัญในทรัพย์สินเห็นว่าร่างกายไม่สําคัญเป็นการตัดกายคตาสก,กายอาทิติเด็ดขาดอันดับสูงออยอดเบยรโคดิกะไม่นึกถึงพระนิพพานอย่างไปได้ท่านวูนั้นี่เห็นว่าทรัพย์สมบัติไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายจิตใจ,จต้องการพระนิพพานท่านจะไปไหนนี่ความจริงท่านที่มีศรัทธาเจริญกับพุทธจริตบวกกันประเภทเข้มสกิดนิดเดียวก็ไปนิพพาน ที่องค์สมเด็จพระพิ่รมานต้องสอนมากไปกนิดหนึ่งไปถึงธาตุสี่ก็หาเลปริกูลและสัญญาก็เป็นการสอนเผื่อเหนียวไว้เพื่อรมใจของท่านบนนั้นยังอ่อนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูจรึงประครับประคองไม่ได้กรรมฐานทั้งสองประการสำหรับข้อที่สี่นั้นเป็นกรรมฐานข้อที่สี่ได้แก่อุปสมานุสติกกรรมฐานคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าการเกิดขราวนี้เป็นชาติสุดท้ายการทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์ไม่ต้องการผลตอบแทนต้องการอย่างเดียวให้ประชากรมีความสุขเท่าที่ความสามารถจะถึงได้มีน้ำใจประกอบไปด้วยพรมบิหารสีมีเมตตาความรักเป็นต้นเว้นอคติสีและก็ส่งความดีได้แก่ฮิริโลตตปะ ทรงคุณธรรมระเสิฐไปเป็นปกติปรารบอารมณ์ว่าความชายพิธีทุคขาความเกิดเป็นทุกข์เชราพิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะพิทุคขังความตายเป็นทุกข์ในเมื่อเกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์เป็นน้ำว่าเกิดขึ้นมาแล้วอยู่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์จะมีประโยชน์อะไรสิ่ง ขึ้นชอว่าความทุกข์ไม่มีใครปรารถนาแล้วทำไมจึงจะมาตั้งหน้าตั้งตาผูกพันกับขันห้าคือร่างกายถ้าจิตใจปลดร่างกายได้ที่อย่างเดียวก็ปลดทุกสิ่งทุกอย่างได้เมื่อปลดร่างกายได้แล้วไปไหนก็ไปพันธพ์านเป็นอนุวาตในด้านของพุทธจริตที่อาตมาถวายพระพรพระมาหาบพิษมา อาจจะซ้ำซ้ำสักสักถอยหน้าถอยหลังเสียงฟังไม่ชัดทั้งนี้ก็เพราะว่าที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สบายกล่าวว่าขันห้าเป็นของไม่เที่ยงวันเวลาที่อาตมาตั้งใจแต่จะบฏิทึกถวายนานแล้วแต่ได้ว่าร่างกายไม่อำนวยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงพูดไม่ออกเวลานี้พอจะใช้ได้บางเสียงก็ยังไม่ปกติ เห็นว่าเดือนมีนาจะผ่านไปเพราะว่าถวายพระพรไม่ว่าเดือนมีนาจะบันทึกถวายเมื่อวเดือนมีนาจะผ่านไปเสียงจะดีหรือไม่ดีก็ไม่สําคัญสัญญาต้องเป็นสัญญาถ้าเสียงต้องมียังมีบ้างก็ต้องทําแต่การทําถวายในคราวนี้ก็ไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นไม่จะคิดว่าพระมหาบอพิษท,ทรงใช้ อาตมากลับดีใจที่พระมาหาภิิตมีความปรารถนากรรมฐานที่มีความสําคัญเพราะเป็นอารมณ์ใจของบคุคคลทั้งหลายที่จะพึงหาได้ยากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐาน,นีนองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนจริตทกประการอันนี้เป็นวิสัยของท่านวิชาสามอภิญญาหกระปบิสัมมิทายานจะต้องทึงใช้ให้ครบถ้วน แต่สำหรับตามสํานวนท่านสุขวิปัสสโกเป็นพระอรหันต์ที่ปฏิบัติแบบสบายๆที่บรรดาทั้งมิชาสามพิญญาหกปฏิสัมสมิธายานท่านมักจะพูดว่าท่านสุขาวิปัสสโกชอบสุกเอาเผากินแต่แด่ว,ว่าพออกิเลสท,ทั้งหมดสิ้นลงไปแล้วท่านนั่งหลายเหล่านั่นจะเห็นว่าท่านสุขวิปัสสโกนี่ท่านทำถูก ท่านทําดีเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีคนสามารถจะใช้ท่านได้จะรู้ผีรู้เทวดา,ารู้นรกรู้สวรรค์ท่านรู้แต่ท่านไม่เห็นไปใช้เป็นหมอดูหมอแลไปแก้กดแก,ก้กรรมใช้ไม่ได้ทั้งหมดท่านบอกท่านทําไม่ได้เป็นอันว่าท่านสุข,ขัสเบรสโกมีความสบายจริงๆสมชื่อฉะนั้นท่านวิชาสามารถญญาหกประดิสฐมิทายยาน ในตอนต้นก็ต้องการกีฬาสมาธิเป็นสําคัญต้องการรู้นนนรู้นี่ถ้าจิตจบเต็มที่ก็ไอความต้องการเหล่านั้นมันก็สลายตัวหมดก็ต้องการอย่างเดียวคือความอยู่เป็นสุขเช่นเดียวกับท่านสุขวิปัสสโกฉะนั้นวิสัยของท่านสุขวิปัสสโกเมื่อบรรทุกถวายนี้จบแล้วคัดเศษต่อไปอาตมาภาพขอถวายเป็นกรณีพิเศษ อย่าถาวายข้อความการปฏิบัติของท่านสุขวิบสโกแต่ได้ย่อพอได้ความเพื่อสมเด็จพระมหาวาพิษจได้พิจารณาในการปฏิบัติและแนะนำบุคคลอื่นต่อไปสำหรับเวลานี้ปรากฏว่าเทปก็จะหมดแล้วอาตมาก็ขอถาวายพระพรล,ลา